โอเคสวัสดีครับวันนี้พบกับAueGoFoward นะครับในภาคพิเศษนะครับวันนี้นะครับจะมา กินอาหารนะครับให้ทุกท่านนะครับลองดูว่ารสชาติอาหารเวลาเรากินอยู่ตามบ้านนอกจริงๆเนี่ยนะครับบรรยากาศมันได้ รสชาติมันได้ไหมนะครับวันนี้ผมก็พกนะฮะ น้ำลำไยมาด้วย นี่อันนี้เป็นน้ำลำไยเพิ่มรสชาติก่อนกินอาหารนะครับบอกเลยนะครับว่าธรรมชาติจริงๆดูสิ น้องหมานะครับองครักษ์ผมก็มานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอเปิดคลิปแรกนะครับของการ อูนะครับAueGoFowardพากินอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเมนูอร่อยอะไรก็คอยติดตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับก็เป็นเมนูนึ่งปลากับส้มตำปูปลาร้าครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอกิน น้ำลำไยก่อน ชื่นใจมาก โอเค นะครับ นี่วันนี้นะครับมี นึ่งปลา นี่ปลาสดๆนึ่งสดๆนะครับแล้วก็มีผักตัวนี้เรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันกินแล้วเข้ากันมากเลยนะครับ ก็นี่เลยครับส้มตำนะครับ ทำเองนะครับ แซ่บมากนะครับต้องบอกเลยนะครับมีขนมจีนมีเห็ดนะครับมีเห็ดด้วยแล้วก็มีกะหล่ำ เห็นไหมชัดๆชัดๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้รับรู้ถึงความอร่อยนะครับ โอเคช่วงนี้นะฮะก็เป็นช่วงที่ควรจะกักตัวเก็บตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าเชื้อโรคนะครับในตอนนี้นี่ในข่าวดังมากนะครับก็วันนี้ก็เลยจะมาขอทำคลิปดีๆนะครับลงให้กับคนที่อยู่บ้านแล้วก็คงแบบไม่รู้จะดูอะไรนะครับมาดูของกินครับเนี่ยแล้วก็เผื่ออยากรู้ว่าเมนูนี้ทำยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับครับปลาร้าที่สูตรเด่นนะบอกเลยว่า น้ำปลาร้าเนี่ยโคตรอร่อยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะขอลองนะครับกินให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเรากินนะครับกินเนี่ยมันของอร่อยมันก็มีทั่วโลกนะครับแต่กินกับสถานที่เนี่ยนะครับสถานที่ที่เป็นแบบอย่างบ้านๆนะครับบ้านนอกอย่างเรานะครับ มันจะไม่เหมือนกับไปกินที่ร้านนะครับโดยสิ้นเชิงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าความรสชาติความอร่อยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค มาดูกันครับเดี๋ยวผมลองกินให้ดู เริ่มจาก เดี๋ยวปลานะครับนี่ เนื้อปลานี่เห็นไหม ปลานึ่งนะครับสดๆแล้วมันจะเนื้อมันจะหอม กลิ่นปลานี่แบบ เหมือนขึ้นจากสระเลยนะฮะแล้วก็นึ่งมาเลยนะเดี๋ยวลองกินดูนะ นี่ครับ ส้มตำถึงมากอ่ะ บอกเลยถึง นะครับกินขนมจีน นี่ นะครับ จะให้อร่อยต้องมือนะครับ กินช้อนไม่ได้ฟิลนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่นะดูนะ อร่อยมากนะ เนี่ยปลาสดๆเนี่ย เนี่ย แล้วก็เห็ดนะครับเห็ดออรินจิ ดูซิมันจะเข้ากันไหมนะ นี่พริกเม็ดใหญ่ๆเนี่ย น่าจะชอบกันนะเนี่ยดูนะ ผมชอบกินเผ็ดนะ ได้ เยี่ยมเลยบอกเลยว่า นะครับ ได้บรรยากาศ ปลาก็สด ส้มตำก็อร่อยตัวปลาร้านี่ผมบอกเลยนะ ไร้เทียมทานมากนะครับเจ้านี้มีเจ้าเดียวด้วยบอกเลยว่า ถ้าคุณกินแล้วคุณต้องติดใจ ผมไม่ตำให้เพื่อนกินนี่แม่งติดใจกัน ทั้งโชว์รูมนะครับทั้งโชว์รูมผมให้ทำมาหลายโชว์รูมแล้ว แต่ละโชว์รูมติดใจปลาร้าตัวนี้มากนะครับต้องบอกเลยเป็นปลาร้าสูตรพิเศษที่ เวลาผมตำนะ ผมจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ใส่แค่พวกน้ำตาลนะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็ ปลาร้าแล้วก็เครื่องแค่นั้นเองครับง่ายมากแล้วมันอร่อยมากๆเลยปลาร้านี้นะครับกินแล้วไม่หิวน้ำนะครับมันเหมือน มันแทบไม่มีผงชูรสอะความรู้สึกผมอะเพราะผมเป็นคนแพ้ผงชูรสนะ ก็พยายามไม่กินผงชูรสแต่ ปลาร้าเนี้ย มันกินแล้วรู้สึกว่าเราปากไม่แห้งนะครับทำให้เราไม่หิวน้ำแล้วก็ไม่ปวดหัวด้วยคนแพ้ผงชูรสเยอะๆนะมันจะปวดหัวนะผมเป็นนะ เนี่ยเดี๋ยวผมกินตัวนี้ให้ดูนะเนี่ยส้มตำนี้นะเนี่ยต้องกินมะเขือเทศนะ เนี่ย เห็นไหมมะเขือเทศเนี่ยเห็นไหม ซดเข้าไปเลย ตามด้วยผักกระหล่ำนะหวานหวาน มันหวานมาก เห็นไหม ผักมันจะหวาน สุดยอดจริง สุดยอดสุดยอด ไม่เคยกิน ส้มตำกับปลาแล้วอร่อยขนาดนี้นะครับเพราะว่าได้พื้นที่จริงๆเกี่ยวมากนะครับนั่งกินแบบนี้นะครับ เนี่ย เนื้อปลาก็อร่อย นะครับ เนี่ย อิ่มไปถึงพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วข้าวเย็นเนี่ยข้าวเย็นผมเนี่ย ให้เอาเจ เข้ามากต้องบอกเลยมันเข้ากับส้มตำมากเนี่ย นะ นะ ออนิวมันก็เข้ากล้องด้วยเนาะเนี่ย องครักษ์ผมมาเข้ากล้องด้วยนะครับ เวลากินเนี่ย เหมือนที่พวกในคลิปไงผมดูในคลิปเยอะ แล้วก็ มันจะอร่อยจริงเหรอวะลองมาทำเองดูดิ มันจะอร่อยจริงไหม มันได้ feel ว่ะได้ feel นะ เนี่ยนะปลาเป็นปลาเห็นไหม นะเวลาเนื้อปลาสดๆเจอกับน้ำปลาร้านะ สุดยอดจริงนะนึ่งนุ่มๆเนี่ย จกเนี่ยต้องเอามือจกเนี่ยที่เขาเรียกกันอีสานเนี่ยมือจก นะครับจกอย่างนี้ ยัดเข้าไป นี่ กระหล่ำ หวานอ่ะผมบอกเลย กระหล่ำนี่แม่งหวานกว่าปลาอีกนะผมบอกเลยนะครับกระหล่ำหวานกว่าปลาอีก ลืมกินผักโอ้ย นี่ อร่อยหมามองเลยเห็นไหมหมามอง <laughs> หมาอยากกินด้วย <laughs> ขำครับขำมันอยากกินนะครับมันมาตามผมอยากกินปลาเนี่ย เรียกผักอะไรไม่รู้เดี๋ยว กินก่อนรสชาติไง นะ โอ้โหผักมันขมๆแต่มันอร่อย มันขมนะขมแต่ขมอร่อยอ่ะมันไม่ได้ขมแบบขมปี มันขมแบบเข้ากันนะ เดี๋ยวลองอย่างเงี้ย ปลาก่อน แล้วก็ใส่นี้ เป็นเมี่ยงแม่งเลยนี่ใส่นี่ขนมจีน เอาเป็นเมี่ยงแม่งเลยนี่ นะ เนี่ยเคี้ยวไปนะมองธรรมชาติไป ตะวันกำลังจะตกดินอ่ะผมบอกเลยนะไม่ หาไม่ได้แล้วอ่ะผมไม่เคยกินอาหารแล้วแบบได้ feel เท่านี้มาก่อนอันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่ว่า ไม่เคยคิดว่าจะตัวเองมานั่งทำคลิปแบบนี้ไง นะแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกไปแบบ สุดลูกหูลูกตาครับธรรมชาติสวยมากที่นี่นะครับ ก็มีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับอากาศกลางคืนเย็นนะฮะบอกเลย นะครับ คุณเป็นภูมิแพ้มาอยู่นะผมบอกเลยภูมิแพ้หายนี่ผมเป็นภูมิแพ้ อยู่มาปี2ปีนะครับ หายเลยภูมิแพ้ไม่รู้จักแล้วนะครับ เดี๋ยวกินผักนี่ ต่อ ขี้โม้นะครับคุยไปเรื่อยเลยนะเดี๋ยว คลิปของกินหรือคลิปคุยก็ไม่รู้อ่ะนี่ผัก ส้มตำนี่ นะ ปลา ผมจีน นี่ โอ้โหปลาร้ามันเด็ดมากอ่ะอันนี้ผมพูดตรงนะผมไม่ได้โม้เลย ถ้าคุณมากินนะคุณจะ ติดใจปลาร้าเจ้านี้เลยอ่ะ นะครับ เป็นสูตรผมผสมเองด้วยนะอร่อยมากนะครับบอกเลยว่า ดูนะครับ น้ำปลาร้าเวลาใส่กับขนมจีนมันสุดๆอ่ะ มะเขือเทศ ใส่มันเข้าไปกินมันเข้าไปเยอะนะเพราะว่าสุขภาพจะดี เลือดฝาดดี อร่อยจริงนะ บอกเลยอร่อยจริงเนี่ย เพราะว่า ดูสิ ไม่อร่อยได้ไงอ่ะกินไม่หยุดเลยดูดิ โห กินแล้วเพลินเลยเนี่ย ได้น้ำลำไยก่อนนะผมบอกเลยสักแก้วนะ อาหารนี่อร่อยที่สุดในโลก อะไรก็อร่อย <laughs> น้ำลำไยมันช่วยได้ นะครับ ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ ส้มตำนี่คือมะละกอนี่คือเด็ดมาจาก ข้างบ้านเอางี้เด็ดจากข้างบ้าน ตับ ตำ นะครับ ของทุกอย่างธรรมชาติหมด อยู่บ้านๆนะของที่บ้านๆนะ มันอร่อยอ่ะ มันสดอ่ะนะครับ น้ำปลาร้าคลุกเคล้านะครับ ขนมจีน นะ เนี่ย นะเวลากินขนมจีนต้องอย่างนี้นะ โคตรได้ฟิลเลยนะครับ กินช้อนกินส้อมนะไม่อร่อยเหมือนกินแบบนี้หรอกผมบอกเลย นะ เป็นมื้อค่ำดินเนอร์ ในชีวิตผมที่ แม่งเด็ดสุดแล้วนะครับได้บรรยากาศสุดแล้วนะครับ กินร้านอาหารนี่ธรรมดาบอกเลย เจอบรรยากาศชิวๆบ้านนอกดีกว่า นะครับคุณหาประสบการณ์นี้ไม่ได้หรอกนะครับ บอกเลยยากแต่เดี๋ยวผมทำประสบการณ์นี้ให้ทุกท่าน ดูนะครับเป็นการตอบแทนนะครับคิดว่าหน้าด้วยว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมจะทำอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับในบ้านนอกช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ เก็บตัวนะครับของโควิดเราไม่อยากเข้าไปยุ่งกับสุงสิงในเมืองเพราะว่าเชื้อโรคมีอยู่เยอะมาก เราหลีกหนีเชื้อโรคโดยการแบบ ผมจะอยู่บ้านนอกเดี๋ยวผมจะทำอะไรนะครับผมอาจจะทำอะไรแผลงๆพิเรนก็คอยติดตามกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมโคตรเผ็ดเลยเพราะว่า ผมสั่งแฟนเลยตำเผ็ดๆเลย จริงๆผมตำเองอร่อยนะแต่ว่าวันนี้ผมขี้เกียจตำนะครับก็เลยให้เมียทำ เนี่ย อร่อยมากดูดิโหกินคนเดียวจะหมดละ คนนั่งใกล้ๆก็มองตาปิบๆเลย สงสัยอยากกินนะทำไงได้ไม่อร่อยอ่ะ นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับอยากให้กินอะไรนะอยากให้ทำอะไรก็บอกมาเดี๋ยวผมจะลองนะครับ กิน เมนู ที่แบบท่านอยากจะให้ผมทำนะครับ ถ้าผม กินได้ผมจะกินนะอยู่บ้านนอกอะนะ ฟิลอ่ะ นี่ครับ เนื้อปลาแล้วก็บวกด้วยผัก นะ เนี่ย แล้วอย่างนี้นะ เนี่ยหวานกว่าปลาอีกกะหล่ำ บอกไป 2-3 รอบแล้วนะ สงสัยจะเริ่ม โอเค ก็คิดว่าน่าจะกิน เยอะพอแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะอิจฉาแล้วก็อยากกินนะครับ เมนูวันนี้ปลานึ่งส้มตำ ขนมจีน โคตรเด็ดเลยนะครับ มี5ดาวผม ให้5ดาวครึ่งเลย นะ ผ่านมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็คอยติดตาม นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาคุยกดไลค์กดแชร์ Subscribe อย่างที่บอกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ AueGoFoward นะ ผมต้องลาเพียงเท่านี้จริงๆเพราะว่า ไม่ไหวแล้วอะไม่เผ็ด อร่อยแล้วส้มตำเผ็ดมากกินพริกสดๆเข้าไปด้วย นะครับ โอเคยังไงฝากนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยกับช่องAueGoFoward นะครับก็ จะพยายามนะครับทำคลิปอะไรให้ดีๆให้กับสังคมนะครับ โอเคงั้นวันนี้ลาเท่านี้นะครับ